ครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ปี 2568 นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นวันจับจ่ายนะครับของคนไทยเชื้อสายจีนนะครับผม นี่ครับมาเลือกกันเลยครับส้มสายน้ำผึ้งสดๆนะครับผมราคาถูกด้วยนะครับที่นี่นะครับผม นะครับวันจ่ายคึกคักเทศกาลตรุษจีนที่นี่ของถูกการันตีจากต้อม ชาแนล53 นะครับผมและก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขนมเทียนนะครับ และก็ขนมเข่งนะครับ มีขายทุกอย่างเรียกว่าจบครบที่นี่นะครับเพื่อนๆครับและก็นี่ก็จะเป็นขนมไหว้นะครับผมนี่ครับขนมปุยฝ้ายนะครับ ขนมไหว้แต่ละอย่างแต่ละชนิดนะครับ ขายกันเป็นแพ็คๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ นะครับ มาจับจ่ายกันได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีเวลาก็มาพรุ่งนี้ยังทันนะครับผม ในช่วงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะนะครับ68 บาทนะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับ กล่องหนึ่งนะครับผม นี่ครับของยี่ห้อ แต้เส้งเฮงนะครับยี่ห้อที่มีชื่อนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ตามด้วย แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ขวามือนี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไส้พิเศษเลยนะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นไข่แดงนะครับนะครับ ไข่ทะลักเลยนะครับ กล่องนี้นะครับผมนะครับ มาเลือกซื้อกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขนมไหว้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ขายเป็นแพ็คๆเลยนะครับ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยครับ อันนี้จะเป็นถั่วตัดนะครับแล้วก็มีขนมต่างๆนานานะครับ ที่สำหรับ เหมาะกับการไหว้เจ้านะครับ ผมช่วงตรุษจีนนี้นะครับ เรียกว่าคนมากันอย่างคึกคักเลยนะครับ ลูกค้าของที่ทางแมคโครนี่นะครับ เพื่อนๆอยู่ใกล้แมคโครที่ไหนก็ไปที่นั่นเลยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นแมคโครลาดพร้าวนะครับผม นี่ครับลาดพร้าวหรือบางกะปินะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมปุยฝ้ายนะครับผม เหลือ 29 บาทนะครับ แพ็คละ 29 บาทนะครับ ถูกจริงๆเลยนะครับ แล้วก็น่าทานด้วยนะครับผมเหมาะกับการไปไหว้เจ้านะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นเห็ดหอมนะครับเรียกว่าแพ็คใหญ่เลยนะครับ เห็ดหอมถุงละ140 บาทนะครับเพื่อนๆครับ ตาปลาทองนะครับ ก็ไปปรุงอาหารนะครับ หลังจากเราไหว้เจ้าเสร็จแล้วก็ ทำอาหารปรุงนะครับผม นี่ก็เป็นสับปะรดนะครับเพื่อนๆครับ ลูกละ 25 บาทนะครับ ขายเป็นลูกๆเลยนะครับ ไม่ต้องชั่งกิโลนะครับสำหรับสับปะรดนะครับ สดๆมาจากสวนเลยนะครับ สวยงามไหมครับ นี่ครับมาเลือกซื้อกันได้นะครับเพื่อนๆครับ ถ้ายังมีเวลานะครับ ถ้าไม่มีเวลาก็มาพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะครับทางห้างเขาเปิด 6 โมงเช้านะครับ นี่ก็จะเป็นแอปเปิลนะครับแอปเปิล นำเข้านะครับจาก ยี่ห้อ คาเดียนนะครับผมยี่ห้อคาเดียนนะครับผมและนี่ก็จะเป็นแอปเปิลนะแอปเปิล เขียวนะครับ แอปเปิลแดงนะครับอาโลนะครับยี่ห้อประจำของแมคโครนะครับยี่ห้ออาโลนะครับเรียกว่าสินค้าแต่ละชนิดมีคุณภาพทั้งนั้นนะครับก่อนที่จะมานำเสนอขายกับลูกค้านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับลูกละ29 บาทนะครับผมลูกละ29 บาทจริงๆนะครับมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ นี่ครับนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นส้มนะครับผม นี่ครับ นะครับโลละ45 บาทนะครับผมส้มสายน้ำผึ้งนะครับ นี่ครับจะเลือกซื้อกี่กิโลก็มาได้เลยนะครับเพื่อนๆครับส้มที่นี่ก็มีหลายพันธุ์นะครับมีทั้งส้มนำเข้าด้วยนะครับส้มสีทองส้มแมนดารินนะครับมีหมดเลยนะครับ นี่ครับมาเลือกซื้อกันนะครับสดๆใหม่ๆเลยนะครับผมเพื่อนๆครับ เลือกหยิบกันได้เลยนะครับไปชั่งกิโลนะจุดชั่งกิโลนะครับ เรียกว่าขายดีจริงๆครับวันนี้อันนี้ก็จะเป็น ส้มนำเข้าอีกชนิดหนึ่งนะครับราคา69 บาทนะครับ1กิโลนะครับ นะครับ ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรนะครับโลละ55 บาทนะครับผมแก้วมังกรสดๆเลยนะครับ สีแดงนะครับแล้วก็ เรียกว่าสวยๆแล้วกันนะครับเหมาะกับการไหว้นะครับสวยสดงดงามนะครับเพื่อนๆครับ มาเลือกกันได้เลยนะครับ จะเอากี่ลูกกี่กิโลนะครับใส่แพ็คแล้วก็ไปชั่งกิโลได้ครับแล้วก็มีกล้วยไม้นะครับ กำละ29 บาทนะครับกำหนึ่งมี3ช่อนะครับนี่ครับเอาไปไหว้กันเลยนะครับ ไม่ต้องไปแวะตลาดเลยนะครับเพื่อนๆครับเรียกว่าซื้อครบจบที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลนะครับ เนื้อสัตว์ต่างๆนะครับมีครบหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาลี่นะครับโลละ55 บาทนะครับผม นะครับ มาเลือกมาหยิบใส่ถุงกันได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ แมคโครใกล้ๆบ้านนะครับไปได้เลยนะครับทุกสาขานะครับส่วนต้อมก็อยู่ตรงแมคโครบางกะปิลาดพร้าวนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทับทิมนะครับโลละ69 บาทนะครับสดๆใหม่ๆเลยนะครับทับทิมเอยสาลี่เอยนะครับส้มเอยนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่ครับสาลี่อีกหนึ่งจุดนะครับสาลี่ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของสาลี่เขียวนะครับใครยังไม่เคยเห็นสาลี่เขียวก็มาทางนี้เลยนะครับ นี่ครับโลละเท่าไหร่เอ่ยโลละ59 บาทนะครับผมสาลี่เขียวนะครับ นะครับเสียงเซแซ่เลยนะครับผมเสียงดังมากครับในบริเวณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโลละ89 บาทนะครับแอปเปิลนำเข้านะครับ นี่ครับขายกันเป็นแพ็คแพ็คยกกันเป็นแพ็คเลยนะครับผมส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณขาย ผักต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับเป็นองุ่นนะครับองุ่นนะครับ
59 บาทแกจะเอาป่ะแต่มันลูกเล็กนะมันเป็นเหมือนใหญ่กว่าส้มใหญ่กว่าส้มจีน
นี่ก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับหวีละ95 บาทนะครับผมไม่ต้องไปชั่งเลยนะครับหวีละ95 บาทครับหวีใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆครับสวยงามนะครับผม ครับนี่คือบรรยากาศภายในแมคโครลาดพร้าวนะครับผม นี่ก็คือดอกไม้สดๆเลยนะครับซื้อไปเป็นช่อกันได้เลยนะครับซื้อไปไหว้หรือว่าไปจัดแจกันนะครับไป ให้เพื่อนในโอกาสต่างๆได้เลยนะครับที่นี่นะครับผมสดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ลูกค้าก็มาเลือกซื้อกันเยอะเลยนะครับเพื่อนๆครับดอกไม้นะครับ นี่ครับมีติดภาษาจีนด้วยนะครับ ต้นกวนอิมก็มีนะครับอยู่ด้านนู้นนะครับผมสวยนะครับ กวนอิมนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศนะครับผมเพื่อนๆครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสับปะรดนะครับผม แล้วก็ ของอบแห้งนะครับผลไม้อบแห้งนะครับผมนี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อสัตว์นะครับเป็นเนื้อหมูนะครับผม เนื้อหมูนะครับมาเลือกกันได้นะครับชิ้นสวยๆเลยนะครับ ไป ทำไหว้เจ้านะครับหรือว่าไปทำปรุงอาหารได้นะครับผม นี่ครับมาเลือกซื้อมาจับจ่ายกันเยอะเลยนะครับ ก็เรียกว่าให้เลือกได้เลยนะครับให้หยิบให้เลือกได้ใส่ถุงแล้วก็ไปชั่งตามถุงชั่งนะครับผม นี่ครับกระดูกหมูนะครับกระดูกอ่อนนะครับมีหมดเลยนะครับซี่โครงหมูก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นชิ้นๆนะครับสันนอกนะครับแล้วก็หมูเนื้อแดงนะครับผม เยอะไปหมดเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น หมู CP นะครับหมูอนามัยของ CP นะครับผม นะครับเนื้อหมูนะครับด้านในถุงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นหมูบดนะครับด้านซ้ายมือนี้นะครับ หมูบดเลือกเอานะครับจะเป็นกี่ขีดครึ่งโลหรือว่าจะเป็นโลกี่โลก็ได้นะครับ สดๆใหม่ๆกันเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับภายในห้าง แมคโครลาดพร้าวนะครับผมนี่ครับคือบรรยากาศช่วง6โมงกว่าๆนะครับผมนี่ครับผู้คนเริ่มเข้ามากันเยอะเลยนะครับ มาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับก่อนที่จะถึงวันไหว้พรุ่งนี้นะครับ เตรียมมาเดินกันได้เลยครับนี่ครับส้มมาเทกันใหม่ๆเลยครับ วันหนึ่งขายได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับมาเลือกหยิบกันได้เลยนะครับตามชอบนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับช่วงนี้นะครับ นี่ครับเทกันใหม่ๆเลยนะครับให้เลือกกันใหม่ๆเลยนะครับ
ราคาพิเศษส้มสายน้ำผึ้งกิโลละ
นี่ครับบรรยากาศนะครับผมห้างก็เปิดตั้งแต่6โมงเช้านะครับถึง4ทุ่มนะครับรีบมาจับจ่ายใช้สอยกันเลยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามต้อม ชาแนล 53 ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เฮงเฮงรวยๆครับ